ยาสีฟันเดนไทน์นำคุณสู่ประสบการณ์การแปรงฟันแบบใหม่ โดยไม่รู้จบ ด้วยเนื้อยาที่มีสามรสในหลอดเดียว รสโคล่า รสแอปเปิ้ล และ รสไอซ์ นำคุณไปสู่ประสบการณ์ที่แตกต่างจากยาสีฟันทั่วไป ด้วยรสชาติที่เหมือนจริง และไม่มีใครทำตาม ยาสีฟันเดนไทน์สิ่งดีๆ เพื่อฟันคุณ